สวัสดีครับ อยู่กับออมสินออนทัวร์ครับ วันนี้มาแวะมาหาคุณปู่ ใกล้เสร็จแล้วที่น้องแปลงนู้นเสร็จแล้วเนี่ยแปลงข้างบนน่ะ ลงมาข้างล่างแล้วพี่ลงมาแปลงนี้แล้วสิไล่ขึ้นแล้วพี่ เนี่ย ดินแล้วยังอีกลายเลย เฮ็ดแลนอ้อมเลย อยู่กับฮิโน่ย่างเก้า หนาวแล้วเด้อพี่น้อง ทั้งบ้านผู้เจ้าหนาวมาทั้งบ้านผู้เจ้า นี่ลมดีๆหนาวแล้วไป รถแรงมาหาแต่แต่คันเร่งนะพี่น้องลุยๆไปเลย เดี๋ยวตามไปเทดูที่เทไม่รู้ไปเทไหน นิ่มๆนิ่มๆ มา นิ่มๆเนิบๆ ไป ทางนี้มันหย่อนแสงบ่พี่น้องเขาต้องไปไปมุมใหม่บ่ ฝั่งนู้นหย่อนแสง เดี๋ยวพาลงไปมุมใหม่ เห็นไหม เห็นบ่ ทางบ่น่วมเด้อทางแข็งปุก ฝุ่นตลบอบอวน ดูแกปรับนาแล้วพี่น้อง เรียบกิ๊บไหม แน่นอนไหม เหลือมุมโน้นมานี่มานี่ไล่มานี่ไล่มานี่ แต่นี้ แต่นี้รถแมคโครลงไม่ได้บ่มันมีรอยรถไถมาอยู่นี่ ไม่ใช่แถวนี้ ดินแล่นรถแล่นข้างล่างบ่ได้เลยพี่น้องต้องแล่นทั้งเทิงอย่างเดียวแล่นน้ำคู่อย่างเดียว พอจกไปจกมาน้ำออกแถวนี้ นี่ ดินยังเปียกชุ่มๆอยู่ จะตัดมา อันนี้ต้องเอาลงอีกด้วยนี่พี่น้องนี่ข้างนี้ รถวิ่งอยู่สามคันพี่น้อง มีงานนี้ไปเรื่อยๆ หากินนี่นี่จนเบิดแรงแล้วเบิ่งส่ง ว่าจะพาไปดูรถตัดอ้อยนี่แวะมานี่ก่อน ไปแล้วเรียกก้า โอ้ ยากยากพี่น้องเลย พอเราเห็นหอดกล้องให้กล้องนี่ใส่ดอก เดือดซ่องตา อืม วันนี้ควันไม่มีนะพี่น้องแกเช็ค หัวฉีดเรียบร้อยดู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 ควันคุณปู่ ไม่มีเลยไม่มีควันเลยเลย เห็นแก่ๆอย่างนี้ทำงานทั้งวันเด้อ อยู่กับฝีมือคนขับด้วยแกขับเองซ่อมเอง ขับเป็นก็ต้องซ่อมเป็น ดูอุ้มหนักๆจัดเต็ม อืมอืม อืม ไป ห้าตักสี่ตักครึ่งรู้เรื่องนี่อุ้มหนักๆจัดเต็มๆ ไปเดี๋ยวไปเล่นกับคนขับแล้วพาไปคุยกับแกแกคุยดีนะ ไม่หวงวิชาด้วย โอ้ยฝั่งนี้มันจะหลุดแล้วลูกพี่ ล้อมันก็จะออกกันนี่
แล้วครับ
ล้อฟังคือบิดลางงางไปทั้งขางสั่น
ไหนก็
แท็กมันคือบิดลางงางไปทั้งขางสั่นบ่หลุดเตี๋ย
มันบ่หลุดครับอันเพียมมันพังตกร่องเพียมมัน ว่าก็ตกเนี่ยก็ขึ้นไม่ยาก
อืม <laughs> ตกแต่ข้างเดียวอยู่แล้วว่า
ครับมันผมว่าสิไปจอดเฮ็ดนี่ว่ามืออื่นมือฮื้อนี่ มีเวลาสิไปดัดเพี้ยมันเข้าหน้าไหม
มันฉีกเบิดแล้วเนาะ มันฉีกหมดเลยเด้อพี่น้อง เขาตัดแต่ช่วงล่างมาใส่นี่บ่มีบ่แม่นบ่มีบ่
อ๋อก็บ่ยากกว่านั้นตัว ตัดทั้งหน้าออกตั้งเสามันตกไม้เหล็กเขาใส่ลูกล้อเรือลูกทั้งหน้าก็แล้ว
มันบางเบิดเลยตัวนี้เนาะ
เดี๋ยวผมตัดบุ้งกีเก่าอยู่เถียงหน้าเด้เหล็กหนาไว้
อืม
คือตัดตัวนี้สร้างไม้ตัวปลายมันอ่อนแล้ว
ตัดพุ่นเลยตัดพุ่นเล่นบ่
แม่นครับตัดออกทิ่มเลย
เพราะมันบางเบิดเลยเด้
ตั้งให้มันตรงไม่ถึงศูนย์มันเลย
บ่ได้หัดคือคือแต่ช่วงล่างมันนี่บ่มีบ่มีแยกมาใส่บ่มีบ่
มีสมมติเขาตัดรถไปมันแพงมันก็เอา
แพงคือกันแม่นบ่
เขาซื้อมากิโลละสิบห้าบาทนึงเขาเขาไปซื้อต่อเขากิโลละยี่สิบห้าหรือยี่สิบเจ็ด เขาสั่งเป็นโลเดียว
เบิดที่นี่สิบ่ สามสี่ ตัน
ซื้อมาเขาก็สิมายกเปลี่ยนเอวใส่อีกเบิดเงินไหล
<laughs> ตัดแม่ตัดนี่แล้วสู้ตัดเฮ็ดไหมบ่ล่ะติ
ครับยังไงก็
อืม
เคยเห็นหลายคันแล้วเอาไปตัดที่นี่
แต่ว่าข้างนี้บ่เป็นแม่นบ่
ครับครั้ง
ข้างนี้แสดงว่าข้างนี้ยังหนากว่าข้างนี้อยู่ มันเป็นรถยืน
ทางนั้นเล็กมันบางแล้วมันสอดแล้วมันบ่อยู่
มันเป็นเด็กอยู่นำบ่อบ่อบ่อดินเข้มบ่
ฮะ
รถแหม
อะไรครับ
รถมันมาแต่ไสมันก็ยังสอยคักแท้
รถมาสว่าปี รถเขาบ่ผมไปเอามันมีกระจกเจ้าบาทผมไม่ใช่เอา
อืม
จอดบ่มีสีหมุกไปผมก็มาล้างออกก็เลยมีสีสันซื่อ มาซ่อม
โอ้
ตะทอยเสียก็บ่มีแล้วนะมันเจียงก็จนแห้งเนาะผมไปเบิ่งปั๊มมันว่าท่านมีห้อยซ่อมผมเลยเอาซ้ำเจียงอยู่
เออ เครื่องมันซ่อมได้แต่ปั๊มมันดีแม่นบ่
ราคาเขาซื้อรถเก่านอกล่ะแต่เขามาใส่แบบว่าบ่รักษามุน
อืม
อันใดบ่ดีผมก็ซื้อใส่ไม้ใดชาก็ซื้อใส่ไม้ใดสตาร์ก็ซื้อไม้ แก่ก็ไม่เฮ็ดใส่
มันก็เกินไปเด้พี่น้องนี่ มันฉีกเบิดเลย นู่นไอ้ตัวนั้นมันจนไอ้ตัวนั้นมันจนออกจากซ่องเลยเด้อนี่ ล้อน้ำมันล้อน้ำมันหนีจากซ่องไปแล้ว
รถรุ่นเก่ากันปั๊มมันบ่ดีอันหยังบ่ดีเขาซ่อมก็สิขึ้นเนี่ย
แม่น
คันคันมันมุนคักหลาย
ดีบ่ดีได้ยกปั๊มใหม่เด้อ
ไม่ไม่ได้สีซื่อๆเด้
ยก แม่น
เอาอีหลีเด้รถ
กูมื้อนี้กูมื้อไปซื้อรถเบิ่งแต่สีบ่ได้เด้
โอ้ยผู้ผมไปซื้ออยู่ท่าเรือตั้งสมัยตะกี้ผมหา ผมซื้อคิดบันหัวหน้าเราตายแล้วมันบอก
อืม
ร่องเครื่องมือจนเจ้าของรถว่าเอ้ามึงเจ้าสิซื้อหรือบ่ซื้อน้ำมันก็สิเบิด ยางบิดตัวคูดอยู่นั่นแหละเครื่องมืออีหลีนี่ว่าอะไรสิหัวแน่สิฮ้อนแน่
เอา เออ เดี๋ยว
ถ้าฮู้ว่ามันดีแล้วจังร่องโดน
เอาเอาจนน้ำมันเบิดเครื่องถังหมดเลยติเอาจน
คือ ฮ้อนมันสิอืดบ่น้ำมันมันสิหัวใส่บ่น่ะแต่รถมันตายเรียมันรถเขานอกแท้ล่ะท่านสิใส่
อืม
แต่จังซื้อเดี๋ยวบ่แม่นว่าไม่สิซื้อรถสิซื้อรถ
ยังยังเห็นว่าสิว่างามว่างาม
อันนี้ผมซื้อปีผมซื้อหาซื้อมันแพงเดี๋ยวนี้ซื้อรถรุ่นเก่าจังซี่คันละสามแสนทุกมื้อ
แม่น
สองแสนกว่าก็มี
แม่น สภาพสภาพดีสภาพดีสภาพพอเบิ่ง
แต่ว่ามันก็ เสียงานได้บ่ได้อีกอย่างนึง
ส่วนมากจะรถรุ่นนี้มันก็ไปเฮ็ดงานบ่ได้พุ่นนะ คันคุมื้อนี้ยังอยู่ก็ได้
ซื้อมาจนคนว่าเอามึงซื้อมาอย่างไรกระจกยังบ่มีจักอัน อีก็บ่มีท่อไอเสียยังบ่มีเนาะ
<laughs> เอาสายสายสายหยังมันคือต้องแต่งอยู่ข้างนอกข้างนอก
สายอันอัจฉริยะของหัวไปกันไว้ผมมันแตกอยู่เพิ่ง
อ๋อ บ่บ่
ยามอัดจังก้มแขนลงยางขึ้นไปอัดตึงๆ
บ่ต้องใส่สายแล้วอัดอยู่อัดเทิงๆโลด
ครับสายมันหัวอยู่กลาง
บ่มีควันดำเลยพี่น้องพุ่นควันหายไปแล้ว
เกือบห้างมันลูกผมบอกหัวฉีดน้องเลี้ยจะไปเฮ็ดเลยโอ้ ไปห้องแหวนข้างในเนาะมันก็แรงดันมันก็ไหลน้ำมันลงไปอัดหัวสูบถ้ามีอย่างเฮ็ดงานคืนเดียวสองมือแล้วก็จะหัวลูกสูบก็แตก
ร้านใด
ร้านเช็คปั๊มนี่น้องเลี้ย
ร้านหม้องนอกๆเห็นบ่ รอรอ
อาศัยให้หลีกน้ำหน่อยแหม่อยู่นอกๆอยู่เฉียงเฉียงเทิง
รอรอแถวประดับยนต์นี่
ครับ ที่อาศัยให้หลีกเช็คปั๊มโซล่า
โอ้ ที่ว่าเห็นนั่นมีรถอันสิบมีรถหกล้อเฮ็ดหยังจอดอยู่หั่นน่ะมีแน่น่ะ
ผมเลยโทรบอกลูกน้องมาตะขอนแก่นเขามาเห็นเขาเอาสองพันเขามาถอดไปเช็คน้ำมันเสาเขามาใส่
อืม เงียบหายแล้วนี่มามื้อนี้ควันดำเลยเด้ มามื้อนี้เล่าเข้าไป
ธรรมดาบ่มีควรเนาะว่าหัวฉีดมันบ่ดีก็เลยไป
แม่น
เฮ็ด ไปเฮ็ดยังห้างรถสิห้างก็
<laughs> เฮ็ดบ่เฮ็ดดีๆแม่นแฮ่งสิฮ้างตึมติ
เอาสองมือผมเพียงน้ำน้ำมันโซล่ามันลงไปในลูกสูบมัน สี่ลิตร
มันลงมันลงไป
แม่น
บาดทีโด
ผมจะร้านเที่ยงนี่ผมสั่งหัวเขี่ยมา ชุดละห้าร้อยนี่มาเติมลงน้ำเคียงสตาร์ทมืออื่นก็มาฮอดมื้อนี้
อืม
เนี่ยมันซอยน้ำว่าวน้ำหยังนะหัวเขี่ยแต่ว่าขันรุ่นบ่ดีก็ของเลียนแบบไหลเฮ็ดให้รถห้างก็ไหล
อืม ไว้ไว้ใจบ่ไว้ใจบ่ได้ได้สร้างก็ได้จึงเอาเฮ็ดแต่เอาเงินเฮ็ด
ก็คือน้ำมันนี่ล่ะคนว่าซื้อน้ำมันหมูถูกๆโอ้ยปั๊มโซล่าเจ้าก็สิได้ซ่อมบ่เซา
บ่มี แม่น
ก็คือว่ามันนี่หัวฉีดมื้อนั้น น้ำมันซุมื้อนี้ถ้าปั๊มใหญ่แท้ๆยังคุณภาพบ่ถึงเก่าเนาะ
บ่ถึงบ่ถึงน้ำมันน้ำมันคุมื้อนี้บ่บ่เต็มร้อยคือเก่าดอก
เอามันเอาน้ำมันปาล์มไปกันใส่อีกไหม
อืม อิหยังก็มันเอาไบโอดีเซลมันว่าติ
ครับน้ำน้ำมันปาล์มนี่เนี่ยซุปปาล์มซุปเฮ็ดขายบ่ออกมันไป
เอาไปเจือจางเอาไปผสม
เจ้าสังเกตน้ำมันไหลขึ้นถังรถ จะเปิดเบิ่งออกมามันสิเป็นสีม่นๆดำๆดอก
มันเป็นน้ำมันปั๊มทั้งนั้นล่ะติ
แม่น คือคนว่าน้ำมันหมูได้หลายอยู่แต่ชั่วโมงงานก็หน่อยก็ลงคือเก่าได้หลายเพื่อประโยชน์หยังปั๊มก็สิห้างเนาะ
อืม
คือมันไหลหมุนเวียนไปได้ขันสองรอบแล้วจากร้อยเปอร์เซ็นต์มันเหลืออยู่อย่างไรก็เจ็ดสิบเด้มันไหลไปอีกคือเหลือหน่อยคือยามเติมรถพี่เอาเฮาล่ะ
แม่น
แต่ขี่ไปมันไหลขึ้นมาทางด่วนมันก็น้ำมันถูบกไว้แท้
อา
คือคุณภาพน้ำมันบ่อยู่ซ้ำเก่าเด้มันสิลดลงเรื่อยเด้
อืมเดี๋ยวเบิดน้ำมันน้ำมันบ่คุณภาพบ่ดีเผาการเผาไหม้ก็บ่ดี
แม่นครับคือมันเหลือแล้วมันก็ไหลขึ้นมาถังบ่ แล้วมันก็ไปปิดมาผสมกันแล้วมันก็ลดคุณค่าลดลงไปอีกจากชั่วโมง
อืม
เห็นว่าน้ำมันเฮาเติมไมโครหลายๆขีด ที่แรกคือนั่นบกบัดมันได้บกลงมาขีดหนึ่งสองขีดคือบกเร็วแท้
แม่น
เออก็สังเกตเบิ่งรถ
คันคันเออคันรถธรรมชาติธรรมชาตินี่สิน้ำมันดีแต่คันรถคันรถแบบผิดปกตินี่น้ำมันน้ำมันบ่ดีแล้ว
มันก็ บ่ผิดปกติหลายดอกแล้วมันพวกปั๊มเฮาไปกับหัวฉีด เครื่องปั๊มก็แพงเนาะ
อืม มาเลย คันนี้เครื่องเก่าบ่คันนี้
คันนี้ว่าจะมาคันเคยมาแล้วน้ำทุกปีละ
อืม บ่เครื่องกันไหม
เครื่องมันร้อยเก้าห้า
ยกเครื่องไม่เห็นบ่
เครื่องมันน้ำมันอันนี้รถเอ็ดรถเที่ยวรถเอ็ด
อืม โอ้เครื่องร้อยเก้าห้าเลยพี่น้อง ไป ควันไม่มีนะพี่น้องเนี่ย เงียบกิ๊บ คุณปัวคุณปูก็จวดอยู่เด้อ เกลียวก็ไม่รวมนะพี่น้อง รวมแน่แต่นี่นี่นี่รวมแน่แต่ ช่วงล่างมันรวมแน่แต่ใบแท็กกับนี่นะ ขาดจากกันเบิดแล้ว ไป ยังไม่ไปยังไม่พอไปแล้ววะไป สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวคุยกับคนโซเฟอร์อีกที เท่าแก่นะเท่าแก่ขับเองครับคุยกันเมื่อกี้แกไม่ต้องการลงรถใหม่แกว่าขอทำงานได้ แกไม่ต้องการใช้งวด รถใหม่ก็ดีไปอย่างรถเก่าก็ดีไปอย่างดีคนละแบบรถรถใหม่ก็ดีไม่ได้ซ่อมเลยแต่ไม่ดีตรงมีค่างวด รถเก่าก็ ดีต้องไม่มีค่างวดไม่ดีก็ตรงที่เรา ต้องซ่อมบำรุง เล่นรถเก่าต้องซ่อมเป็นพร้อมเลยพี่น้องบ่ใช่ว่า ซื้อมารถเก่าให้เขาเล่นรถเก่ากูเล่นน้ำเขาได้แม่นต้องเฮ็ดเป็นซ่อมเป็น ไปเพิ่งแต่สร้างตายห่าเลยเจ้า เกี่ยวกับว่ารวมไง แต่เฟรมมันไม่ดีพี่น้องเฟรมมันผุหมดแล้ว ก็อายุอานามแกก็ หลายปีดีดักแล้วเนาะ เพื่อนๆแกคงเข้าโรงเชือดหมดแล้วมั้งรุ่นนี้นะ เดี๋ยวพี่จบเพลงนี้ก่อนนะพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับออมสินออนทัวร์